สงครามมิติราชัน ตอนที่ 5 หลังจากนั้นไม่กี่นาที ทุกคนได้กลับคืนสู่สภาวะปกติของเหตุการณ์นองเลือด วันแสดงความขอบคุณด้วยการตบไหล่ของเจิง ผู้นำทหารรับจ้าง คนนี้ควรจะตายตั้งแต่อยู่บนทางเดิน แต่ตอนนี้เขากลับยังมีชีวิตอยู่ เพราะถูกแทรกแซงเพราะเรื่องเดิม เป็นเรื่องที่แน่นอนว่าหลังจากนี้เขาอาจจะตายเพราะซอมบี้หรือฮันเตอร์ในภายหลัง ซึ่งคงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ วันมองไปที่ทุกคนแล้วพูดว่าดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ สเปนตะโกน ดำเนินการต่ออะไร คุณล้อผมเล่นใช่ไหม ไม่มีทางที่ผมจะลงไปที่นั่นอีกแน่ วันหันไปมองทางแคปแลน ใบหน้าของเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อ ใช่ ใช่ ผมปิดระบบป้องกันของเธอทั้งหมดแล้ว ทั้งหมด วันทวนคำพูด ทั้งหมด คุณมั่นใจ โดยไม่ต้องรอให้แคปแรนตอบกลับ วันหยิบอุปกรณ์ขึ้นมา และเดินผ่านทางเดิน แคปแรนยังคงพิมพ์ต่อโดยไม่พูดไม่จา คราวนี้ประตูไม่ได้ปิด อริสทำเหมือนในพล็อตเรื่องเดิม หลังจากที่พวกเขาเดินผ่านประตูของราชินี แดงก็ปิดลงอีกครั้ง กลุ่มของเจิงมองหน้ากันไปมา พวกเขารู้ว่ากำลังจะเจอกับอรรถบทของ Resident Evil ผีชีวะ ก็คือ ซอมบี้ ร้านกระซิบบอกเจิงและเสี่ยวอี้ด้วยเสียงแผ่วเบา อย่าอยู่ห่างจากเจีย ระวังอย่าให้พลาดโดนซอมบี้กัด ในหนังเรื่องนี้ถ้านายติดเชื้อ นายจะกลายเป็นซอมบี้ใน 30 นาที ฉันได้คำนวณคร่าวๆแล้วว่า วัคซีนจะทำงานภายใน 10 นาที หลังจากที่โดนกัด อย่าลืมอยู่ใกล้เจียไว้ล่ะ เขาสามารถมีชีวิตรอดจากหนังถึง 3 เรื่อง ในครั้งนี้เขาอาจจะรอดเช่นเดียวกัน พวกเขาพยักหน้ารับ แล้วร้านก็ส่งยิ้มให้ จริงสิ นายรู้สึกจะอาเจียนอีกไหม ถ้าต้องฆ่า เสี่ยวอี้ตอบคนแรก ผมเคยรู้สึกเบื่อ ผมยังไม่ค่อยคุ้นกับที่นี่เท่าไหร่ แต่พอได้อ้วกออกมาเหมือนมันได้ปลดปล่อยทำให้รู้สึกดีขึ้น ผมคิดว่าถ้าผมหลับตา ผมก็สามารถฆ่าคนได้นะ เจิงคิดอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ตัวเขาเองก็รู้สึกดีขึ้นมาหลังจากได้อาเจียนออกมา โดยเฉพาะหลังจากที่ต้องเจอกับเหตุการณ์เฉียดตาย จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาหมาดๆ เขาได้ขจัดความรู้สึกเพ้อฝันทิ้งไป และหลอมรวมตัวเองเข้ากับหนังเรื่องนี้อย่างช้าๆ ถ้าตราบใดมันจะช่วยให้เขาสามารถมีชีวิตรอดได้นานขึ้น ไม่ว่าจะต้องฆ่าปีศาจหรือฆ่ามนุษย์ เขาก็ยินดีที่จะทำ หลานยังคงพูดต่อไป ได้ ถ้าอย่างนั้นก็หาโอกาสฉกปืนของพวกเขามา แล้วถ้าเจอซอมบี้พยายามแยกมันออกจากฝูง แล้วค่อยฆ่ามันเพื่อเก็บคะแนน อ๋อจำไว้ด้วยว่าหัวคือจุดอ่อนของพวกมัน หลังจากนั้นห้องก็เริ่มมืดลง พวกเขารู้ว่าวันได้ปิดคอมพิวเตอร์ส่วนกลางแล้ว ในเวลาเดียวกัน ระบบการป้องกันที่แยกซอมบี้และฮันเตอร์หยุดทำงาน หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันทำให้เจิงไม่กล้าเปลี่ยนพล็อตเรื่องในครั้งนี้ เขาเพียงแค่รอ จนคอมพิวเตอร์ส่วนกลางถูกปิดลงในที่สุด แล้วพวกเขาก็จะต้องไปเผชิญหน้ากับความตาย ถึงจะเป็นในที่มืด เจิงก็รู้สึกได้ถึงอาการสั่นไม่หยุดของเซียวอี หรือแม้แต่กระทั่งหลานเองก็ตัวสั่นเช่นกัน เจิงถามว่า กลัว เซียวอี้ตอบ กลัวดิพี่ โคตรกลัวเลยล่ะ ถึงแม้หลานจะตอบว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเกินไป แต่เจิงก็รู้ดีว่าหลานกำลังหวาดกลัว เขาไม่ได้เอ่ยคำถามต่อ เขาหันกลับมองแหล่งกำเนิดแสงเพียงเท่านั้น และสงบนิ่งเพื่อรอคอยสิ่งที่จะปรากฏขึ้น หลังจากผ่านไปไม่ถึงนาที แสงสว่างถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง เจิงรู้ว่าทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว วันและอลิสกลับมาจากห้องคอมพิวเตอร์ส่วนกลาง วันมองสำรวจโดยรอบทั้งหมด จากนั้นเขากลับเข้ามาดูศพที่อยู่ตรงทางเดิน ลำดับแรก พวกเราจะนำวงจรหลักของราชินีแดงกลับบริษัท แคปแลน ตอนนี้รังผึ้งเป็นยังไง แคปแลนหันไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ดี การป้องกันทั้งหมดลดลง เราสามารถออกจากรังผึ้งเป็นเส้นตรง วันพยักหน้า ตกลง แล้วตอนนี้ ก่อนที่วันจะพูดจบ ได้มีเสียงปืนดังมาจากห้องอาหารบี วันมองที่แคปแลนและพวกเขาก็วิ่งออกจากห้องไป อริสและนักแสดงคนอื่นๆ ตามเขาไป จากนั้นกลุ่มของเจิงก็ตามไปด้วยเช่นกัน เมื่อเจิงมาถึงห้องอาหาร เขาก็สังเกตเห็นว่าตู้โลหะที่บรรจุฮันเตอร์ ไฟที่อยู่ด้านบนเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง แค่คิดถึงจำนวนฮันเตอร์ที่อยู่ภายในห้องนี้ มันก็ทำให้เจิงถึงกับขนหัวลุกหนาวเข้ากระดูกสันหลัง ด้วยจำนวนและความแข็งแกร่งที่มนุษย์ไม่อาจเทียบได้ วันถามว่ามีอะไรผิดปกติ ผมได้ยินเสียงปืน นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของเลนนั้นขาดหายไป ชิ้นส่วนที่ยังเหลืออยู่มันอยู่ในสภาพเลือดอาบและน่ากลัว หัวหน้า เราพบผู้รอดชีวิต แต่เขาเป็นบ้าไปแล้ว เขากัดฉัน วันขมวดคิ้ว คุณเลยเปิดฉากยิงก่อน เลนตะโกน แต่หัวหน้าเขามันบ้าไปแล้ว เขาหายไป จู่ๆ เจียก็ถามขึ้นมา เขามองไปที่กองเลือดที่อยู่บนพื้นและพูดว่า เขายังอยู่ที่นี่ แต่เขาแค่หายไป วันเดินไปที่กองเลือด แต่มันแข็งตัวไปแล้วกว่าครึ่ง แน่นอน วันนี้มันไม่ใช่เลือดสด เขารู้สึกถึงรางสังหรณ์ที่ไม่ดี วันลุกขึ้นยืนและตะโกนออกมาว่า พวกเราจะถอนกำลังทันที เลนรู้สึกผิดปกติ เลยถามว่า หัวหน้า คำสั่งของเราไม่ได้ให้พวกเรารออยู่ที่นี่ เพื่อรอกำลังเสริมหลังจากที่เราได้วงจรหลักของราชินีแดง วันส่ายศีรษะ ไม่มีกำลังเสริมอีกแล้ว เตรียมพร้อมถอนกำลัง หลานเดินเข้าไปหาเจียและถามว่าเมื่อกี้คุณเพิ่งเตือนพวกนั้นไปไม่กลัวพล็อตเรื่องจะถูกเปลี่ยนเหรอเจียหัวเราะขนาดพวกเธอยังกล้าที่จะเปลี่ยนพล็อตเรื่องทั้งๆที่เป็นมือใหม่แท้ๆแถมยังรอดมาได้อีกลองมองไปที่นาฬิกาของเธอดูสิ ตอนนี้ ชื่อวันไม่มีอีกต่อไปแล้ว หลานและเจินมองไปที่ช่องนาฬิกาเดิมที่เคยมีชื่อวันปรากฏอยู่บัดนี้มันกลับว่างเปล่าเจียหัวเราะพวกเขาตอนนี้เรามีอิสระที่จะไปไหนก็ได้จำได้ว่าพวกนายสามารถทำอะไรก็ได้ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตรอด เจียคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าถ้าฉันเป็นเธอที่ไม่มีความแข็งแกร่งความเร็วปฏิกิริยาตอบสนองและอาวุธฉันจะตามกลุ่มกลับไปที่ห้องราชินีแดง อย่างน้อยเธอก็จะปลอดภัยหลันยิ้มจริงๆแล้วคุณค่อนข้างเป็นคนดีคุณเพียงแค่แสดงออกไม่เก่งเท่านั้น เจียหัวเราะคนดี อย่าตลกไปหน่อยเลย ฉันแค่ไม่ต้องการให้เธอที่มาเกะกะเวลาที่ฉันกำลังล่าคะแนนอย่าเข้าใจผิดไปไม่มีคนดีอยู่ในโลกนี้ ตราบเท่าที่ฉันยังอยู่รอดฉันก็จะไม่ใช้พวกเธอทั้งสามเป็นโล่เนื้อ น้ำเสียงที่พูดมันชวนให้หนาวจับไปยังไขกระดูก ในเวลาเดียวกันมีเสียงโลหะดังมาจากระยะไกลเลนและดีเจเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังเดินได้เพียงไม่กี่ก้าวชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเขาสวมเสื้อคลุมสีขาวเดินออกมาจากมุม มีบางคนเดินโซเซ และสะดุดล้มอยู่ด้านหลังของเขาดีเจเล็งปืนไปที่พวกเขาหยุดอยู่ตรงนั้นไม่งั้นผมจะยิง เห็นได้ชัดว่าคน นี้ไม่มีทางที่จะหยุดพวกเขาติดเชื้อทีไวรัสแล้วเพียงไม่นานนักมีคนจำนวนหนึ่งเดินโซเซออกจากทุกด้านของห้องอาหาร บางคนอยู่ในเครื่องแบบและบางส่วนอยู่ในเสื้อคลุมยาวสีขาว ชุดกาวแลบ ร่างกายบางส่วนของพวกเขานั้นเริ่มเน่าเปื่อยและบางคนขา ของเขามีรูปร่างผิดเพี้ยนจึงเห็น คนหนึ่งที่หัวเพียงครึ่งเดียวโดยที่หัวซีกขวาได้หายไปเหลือเพียงแค่ซีกซ้ายเท่านั้นหยุดไม่งั้นผมจะยิงปัง วันเป็นคนแรกที่ยิงกระสุนเข้าใส่ซอมบี้ถือค้อนมันล้มลงกระแทกกับพื้นแทบจะในทันทีมันกลับลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแม้มันจะถูกกระสุนยิงเข้าใส่ตัวมันมากกว่า10 นัดมันกลับไม่มีเลือดออกสักหยดปัง เจียยิงซอมบี้ด้วยปืน Desert Eagle ของเขามันระเบิดหัวของซอมบี้เหมือนแตงโม พวกนายไปหาทางออกตรงนี้ฉันจัดการเอง วันลังเลชั่วครู่และตะโกนเอาละ ทุกคนที่เหลือตั้งขบวนดีเจไปหาทางออกเลนควบคุมนักโทษส่วนคนอื่นๆตามผมมา เจินมองไปที่เจียและเห็นเขารอให้ฝูงซอมบี้เข้าใกล้แล้วค่อยสาดกระสุนใส่พวกมันในครั้งเดียวซอมบี้จำนวนหนึ่งที่เข้าใกล้ตัวเขาทั้งหมดโดนยิงเข้าที่หัวความแม่นยำและความเร็วของเขามีศักยภาพสูงกว่าคนปกติ จึงรู้สึกว่าตอนนี้เขาสามารถตามการเคลื่อนไหวของเจียได้ทันเขาเคยอ่านหนังสือ MMA เกี่ยวกับสายตาเรื่องความแม่นยำและความเฉียบคม ความคมชัดของภาพจากการมองเห็นในระยะไกลสามารถวัดได้ว่าคุณมองเห็นได้ไกลแค่ไหนส่วนความคมชัดแบบภาพไดนามิกสามารถกำหนดการมองเห็นของดวงตาของคุณในการมองรายละเอียดของภาพหรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวดูเหมือนความคมชัดแบบภาพไดนามิกเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาความเร็วเขาสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของเจียได้อย่างชัดเจนซึ่งหมายความว่าความแตกต่างระหว่างปฏิกิริยาความเร็วของเขานั้นแตกต่างกันไม่มากนักในตอนแรกเขารู้สึกรังเกียจที่จะระเบิดหัวของซอมบี้แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่ามันช่างเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งมันอาจเกี่ยวกับความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาที่เพิ่มขึ้น ดูเหมือนว่ารางวัลตอบแทนมันจะช่วยเพิ่มศักยภาพของเราจริงๆ จึงมีความสุขเขาสงบจิตใจและเดินตามวันต่อไปวันหันกลับไปมองรอบๆและยื่นปืนให้กับเจินพร้อมกับลูกกระสุน2แม็ก ผมไม่สามารถดูแลพวกคุณได้ตลอดเวลามีลูกกระสุน15นัดในแต่ละแม็กทำตามที่เจียทำ และยิงพวกมันที่หัว เจิงเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าใครๆแม้ว่าเขาจะไม่เคยใช้ปืนมาก่อนก็ตามเขาสามารถยิงมันได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของความเร็วปฏิกิริยาตอบสนองเขาฉลาดพอที่จะเล็งซอมบี้ที่อยู่ภายในระยะ10เมตรเพราะเป็นระยะยิงที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดส่วนคนอื่นๆไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้วันพยักหน้าเมื่อเห็นเจิงยิงโดนหัวของซอมบี้ทุกนัดโดยไม่ต้องเล็งจึงให้เขาและเจียคอยระวังหลังให้ทันทีที่เสี่ยวอี้ได้เห็นฝีมือการยิงของเจิงอารมณ์ของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นสุดยอดเลยพี่เจิงพี่เคยยิงปืนมาก่อนเหรอได้กี่คะแนนแล้ววันหันกลับไปมองคะแนน เสี่ยวอี้หน้าสลดลงเจิงเฮอเคยได้ยิงคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องหักคะแนน เพื่อนผู้น่าสงสารเขาอาจจะโดนหักคะแนนก่อนที่จะได้คะแนนเสียอีกวันมองที่พวกเขาทั้ง3คนแล้วจึงหันกลับไปมองฝูงซอมบี้หลานตบหน้าอกของเธอและบ่นพึมพำลุ้นจริงๆฉันคิดว่าพล็อตเรื่องจะเปลี่ยนอีก ความจริงแล้วหลานมีรูปร่างดีมากและใบหน้าของเธอก็ค่อนข้างสวยทีเดียวเจิงและเสี่ยวอี้มองดูเธอขณะที่เธอตบหน้าอกของตัวเองเธอรู้ว่าถูกมองเลยพูดตัดบทขึ้นมาว่าเจียจะไม่เป็นไรงั้นเหรอพวกเรายังไม่เห็นเขาเลย เจิงรู้ว่าหลานพยายามที่จะเปลี่ยนเรื่องเขาจึงตอบแบบไม่ใส่ใจนักน่าจะปลอดภัยเขาแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของพวกเราอีกทั้งเขายังมีปืน Desert Eagle ลูกกระสุนไม่จำกัดให้ตายสิถ้าผมรอดไปได้ผมจะแลกมาไว้ใช้เองสักกระบอก อิริยาบถการแตะหน้าผากหลันน่าจะเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเธอ เพราะเธอมีหน้าผากที่ค่อนข้างใหญ่กว่าคนทั่วไป100 คะแนนสามารถเอามาอัพพลังได้1 ใน 10 ส่วน ถ้าหากฉันรอดไปได้ ฉันจะถามเจียเกี่ยวกับรายละเอียดในการแลกเปลี่ยนอย่างจริงจัง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยเรื่องนี้ นายควรมีสมาธิในการคุ้มกันพวกเรา เธอยิ้มให้เจิง